เก็บเฉลยไว้ในแฟ้มก็ละกัน เฉลยอยู่
เฮ้ยแต่เนี่ยเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะที่เราจะได้กระดาษคำตอบข้อสอบปลายภาคเนี่ย
ฮะอะไรนะคำตอบ
เฮ้ย
ครู
อะไร
รถครูโดนชนน่ะ
โอ๊ยออกข้อสอบเสร็จสักทีข้อสอบเสร็จแล้วเฉลยเสร็จแล้ว ออกยากขนาดนี้เด็กจะสอบได้ไหมเนี่ย แต่ก็ช่างเถอะ เก็บเฉลยไว้ในแฟ้มก็ละกัน เฉลยอยู่ในนี้ เอ๊ะ ก็ไม่มีอะไรนี่ ก็ไม่มีอะไรอยู่ดีอ่ะ คิดมากไปเองระแวงจนหลอนไปหมดแล้วเด็กพวกนี้นี่ข่าวเรื่องแต่ละวันไปเข้าห้องน้ำดีกว่า
เฮ้ยเอาไงอะ โอกาสดีนะนะอับดุล
เฮ้ย แต่เราว่ามันไม่ค่อยคุ้มอ่ะเดี๋ยวโดนครูโฟมด่าปวดหัวยิ่งกว่าอ่านหนังสือ
เฮ้ยแต่เนี่ยเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะที่เราจะได้กระดาษคำตอบข้อสอบปลายภาคเนี่ย
ฮะอะไรนะคำตอบ
เฮ้ย เสียงดังทำไมเนี่ย ครูโฟมมันก็ได้ยิน
คำตอบปลายภาคเหรอ
นายได้ยินถูกแล้วแหละนั่นน่ะกระดาษคำตอบอะอยู่ในแฟ้มนั่นน่ะ เฮ้ย
ห้องน้ำเต็มอีกแล้ว ห้องน้ำครูเด็กก็แอบใช้พอจะใช้จริงก็ห้องน้ำเต็มโอ้ย
เกือบไม่รอด
โคตรขี้บ่นเลย
ที่ บ่นทุกเรื่อง
วันวันหนึ่งนี้เป็นครูนี่ต้องสอนกี่เรื่องเนี่ย
เฮ้ย นั่นไงแฟ้มอะ ไปแผนการหลอกล่อ
ครู
อะไร
รถครูโดนชนน่ะ
รถครูโดนชน
มอไซค์มาอย่างไวเลยครูคันชนหลุดเลย
จริงหรือเปล่าเนี่ยกันชนหมดเลยเหรอ
ครู
เอ๊ะ วันนี้ครูไม่ได้เอารถมา
อ้าว ผมนึกว่ารถครูซิกเลยรีบวิ่งมาบอก
โอ้ยแค่นี้ก็ทำไม่ได้
ไม่ได้อ่ะพลาด
สงสัยแผนไม่ดีพอ สงสัยต้องใช้แผนใหม่
ยังไม่จบอีก
ทำยังไงดีอ่ะ
นั่นดิไม่รู้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวก็คงคิดออกอ่ะ
เฮ้ย ไม่ต้องคิดแล้วเอาเวลาไปเล่นบอลกันไปเปล่า
เล่นมอนอะไร นายไปเล่นคนเดียวไปตอนนี้พวกเรากำลังยุ่งอยู่
ถ้าเกิดได้อะไม่ต้องมาขอดูเลยแล้วกัน ไม่ชอบช่วยดีนะ
เฮ้อ
โอ๊ย
เป็นอะไร
อ่านหนังสือสอบไม่ทันนะดิ
แล้วคือตกใจหมด อ่านไม่ทันเหมือนกันจ้า ก็คือมัวแต่ดูซีรีส์จนเพลิน ไม่เป็นไร เหลือเวลาตั้ง3 วัน ตั้งใจอ่านก็น่าจะทัน
โอเค
มีตัวช่วยแล้ว เฮ้ย
ตกใจหมด
ได้ข่าวว่าอ่านหนังสือไม่ทันเหรอ
ใช่
ใช่
งั้นเรามีตัวช่วยมานี่ดิ
ไม่เอาอ่ะ
แต่ได้มาไว้ก่อนก็ไม่เป็นไรนี่อ่านทันก็ไม่ต้องใช้
ก็ได้
มันต้องอย่างนี้สิ
โอ้โห
ว้าว
ว้าว
นี่ ยังไม่ให้กิน
ภารกิจเริ่ม
กินอะไรอ่ะหอมจังเลย หอมจัง นี่ทุกคนกินอะไรกันอยู่อ่ะ
อ๋อ
หอมจัง
ไก่ทอดครับ
ซื้อจากไหนอ่ะ
ตรงข้ามโรงเรียนครับ
ดีเลย งั้นครูฝากซื้อหน่อยสิเดี๋ยวครูรออยู่ที่โต๊ะละกัน
ไม่เห็นจะได้เรื่องเลย
ทำไมจะไม่ได้อ่ะ เนี่ยกินได้อร่อยด้วย
ไม่เสียเงินสักบาท ยังจะมาแย่งกินไก่อีก
ขอบใจเพื่อน
เฮ้ยไก่หมดอ่ะ โห
จะไปโฟกัสไก่ทำไมอ่ะนู่นกระดาษคำตอบ
เออกระดาษคำตอบนั่นนี่
เฮ้ย
อะไร
เราว่าเราได้แผนใหม่แล้วเลย
แผนอะไรอ่ะ
นี่ไง สัญญาณไฟ
แล้วไงอ่ะ
ก็เดี๋ยวเรากดอ่ะให้ทุกคนไปดูต้นทางอ่ะเดี๋ยวเราไปวิ่งไปหยิบคำตอบมา
โอ้นี่แหละสุดยอด
เจ๋ง
ความคิดนายดี
เอางั้นจริงเหรอ
เอางั้นดิ
ขนาดนั้นเลย
นายไม่ต้องพูดตามนั้นโอเคไหมไป
เดี๋ยวช่วยไปดูต้นทางให้
นี่แหละ
ไม่ได้ทำอะไรยาก
เสียงอะไรอ่ะเฮ้ยนี่มันเสียงสัญญาณไฟไหม้นี่ ใครจะอยู่ก็อยู่ไปเถอะ หนีก่อนละ โอ๊ยไฟไหม้ค่ะไฟไหม้พวกเธอไฟไหม้เหรอ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะครู
เอ้า อยู่ดีๆก็ดับไป แล้วพวกเธอจะไปไหนกันเนี่ย
ไปจะเข้าเรียนค่ะ
โอเคไปเข้าเรียนไปฉันต้องไปดูซะหน่อยแล้วว่าไหม้ตรงไหน
ทำไมตุลามาช้าจังเลยเนี่ย
ใจเย็นๆเพื่อน
เย็นไม่ได้แล้วเนี่ย
เฮ้ยเป็นไงสำเร็จไหม
ไม่รู้ดิตุลายังไม่มาเลยอ่ะ
ไม่สำเร็จหรอก
เฮ้ยพูดมากเลย
นี่ไง
เฮ้ย
ไหนได้มาไหม
เฮ้ย
สุดยอด
นี่ไง อันนี้แหละ
โคตรเก่งเลย
บอกแล้วแผนเรามาสุดยอด
เกรด 4
สุดยอดจริง
บอกแล้ว
นี่ก็สอบสบายส่วนนายก็ไม่ต้องลอกนะ
เออดีใจด้วย
เด็กดี พอเด็กดี
ไฟก็ไม่ได้ไหม้จริงนี่ฉันเดินจนหัวฉันฟูไปหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย ต้องกลับไปแก้คำตอบอีกดันมาคิดข้อ35 ถึง 50ผิดโอ้ยเบื่อจริงเลยอยู่โรงเรียนเนี้ยมีครูก็คนเดียวมั้งเนี่ยโอ้ย อ่ะเริ่มสอบกันได้ค่ะ แต่จะบอกไว้เลยนะว่าข้อสอบครูอะยากมาก ใครทำไม่ได้อะเจอกันแน่ซ้ำชั้นแน่
ผมไม่ได้เจอครูหรอก เพราะว่าคำตอบเนี่ยผมเตรียมมาดี
ทำได้ทุกข้อเลย สบายสบาย
เสร็จแล้ว เหลือเวลาอีกตั้งเยอะ นอนดีกว่า
ไม่เห็นจะยากเลย อย่างชิวเลย
นี่มันข้อสอบอะไรเนี่ย มันได้จะเป็นนักบินอวกาศนะ
โอเคค่ะ หมดเวลาทุกคนวางปากกานะ มาค่ะแฮม
ครับ นี่เลย
เอ๊ะทำไมทำเสร็จเร็วจัง อับดุลไหน เร็ว มาให้ครูเก็บ มาค่ะ อ่ะสองคนหยิบมาให้ครูเลย ดีมาก โอ้วาดรูปด้วย เหลือเวลาว่างขนาดนั้นเลยไง
ก็มันชิวอ่ะครู
จะได้รู้ผลแล้ว
นั่นน่ะดิ
ไม่ต้องมาทำเป็นพูด พวกขี้โกง
อ่ะครูเอากระดาษคำตอบมาให้ อ่ะ ของอับดุลแย่หน่อยนะ ตั้งใจอ่านหนังสือมากกว่านี้อีกนิดนึงนะอ่ะของแฮม
ไม่เป็นไรแต่ก็ผ่านอยู่
ของแก้มของขวานของตุลา
ไม่ต้องเศร้านะเพื่อน
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
อย่าลืมดูคะแนนของตัวเองกันนะคะ
ไหนดูซิคะแนนของผมอะ
เฮ้ย
ครูทำไมหนูได้แค่นี้
ได้ไงเนี่ยครูทำไมผมได้แค่เนี้ย
ตรวจผิดปะเนี่ย
ตรวจผิดแน่
ครูไม่ใช่แน่เลยอ่ะ ทำไมผมได้ F บ้า
คิดว่าครูไม่รู้เหรอ คิดว่าครูโง่มากเหรอฮะ พวกเธออะโกงกันมาฉันรู้ ผิดก็ผิดข้อเดียวกัน กระดาษคำตอบที่แท้จริงอะอยู่ที่ครูค่ะ ครูเอากลับไปแก้ที่บ้านมา เพราะฉะนั้นนะข้อ 35-50 อะมันจะไม่เหมือนกันกับที่พวกเธอทำมา ครูจะปรับตกยกห้องยกเว้นอับดุล
ไม่เอา
ไม่เอา
ได้ไงอ่ะ
ก็เลือกเอาละกันว่าจะสอบใหม่ว่าจะซ้ำชั้น
ผ่านแต่เหมือนไม่ผ่าน
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย